สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ครับเราจะมาทำ <coughs> ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่นะครับ เป็นสูตรง่ายๆเลยนะครับ ก็หลักๆจะมีนี่ครับเป็นไก่ อันนี้ใช้อกไก่นะครับ ปริมาณก็จริงๆเวลาทำเนี่ยให้ทำทีละจานนะครับ อันนี้วันนี้ทำให้4คนกินครับ ก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปหมักไก่นะครับ มีเส้นก๋วยเตี๋ยวครับ เป็นเส้นใหญ่ อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวจากพนัสเลยครับ อร่อยนุ่มมากนะครับ แล้วก็มีกระเทียมนะครับ กระเทียมนี่จะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่ของที่บ้านนี่ชอบใส่นะครับ หอมๆดีนะครับ แล้วก็มีหลักๆอีกอย่างหนึ่งครับ คือนี่เลยครับ ผักกาดหอมครับ ครับ สำหรับสูตรหมักไก่เราก็จะใช้แค่ซีอิ๊วขาวนะครับ เกลือนะครับ แล้วก็น้ำตาลครับ มาดูวิธีหมักกันครับ หมักไก่ก็หมักง่ายๆบ้านๆเนี่ยนะครับ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปเลยนะครับ กะปริมาณดูครับ ใส่เกลือลงไปนิดเดียวครับ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยครับ แล้วก็ขยำให้เขาเข้ากันนะครับ ทิ้งไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ครับ นะครับ พักไว้แล้วเดี๋ยวมาทำต่อครับ เริ่มลงมือผัดครับ ตั้งกระทะใช้ไฟแรงนะครับ เริ่มแรกใส่กระเทียมลงไปครับ พอหอมๆแล้วก็ใส่ไก่ได้เลยครับ ผัดทีละจานนะครับ ใส่น้ำไปนิดหน่อยได้ครับ แล้วก็พอไก่เริ่มสุกครับ เดี๋ยวจะใส่เส้นครับ ใส่เส้นลงไปเลยครับ แล้วก็ตอกไข่ใส่ลงไปครับ แล้วก็ตีๆครับแบบนี้ครับ ผัดเส้นไข่แล้วไก่ให้เข้ากันครับ คั่วๆเขาแบบนี้ครับ ให้เขาแห้งๆนะครับ
แค่นี้อย่างเดียวก็พอนะ
ปรุงรสครับด้วยซีอิ๊วขาวครับ
อย่างเดียวพอไหม
ก็เติมน้ำตาลลงไปนิดหน่อยครับ
ใส่ออสไหม
ใส่ซอสปรุงรสไปนิดนึงครับ ผัดให้เข้ากันครับ อันนี้พิเศษครับ ใส่ไข่อีกฟองหนึ่งครับ
เอาก๋วยเตี๋ยวมาโปะนะ
ฮะ ก็เอาก๋วยเตี๋ยวลงไปโปะแบบนี้ครับ ถ้าเห็นตามร้านก็จะมีสูตรแบบคั่วอบนะฮะเขาจะใส่ไข่ลงบนหน้าแล้วก็ฝาหม้อปิดนะครับ ก็ลักษณะจะคล้ายๆกันครับ แต่ที่ทำง่ายๆครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ใส่ผักนะ
บางคนอยากจะใส่ผักลงไปหรือเป็นกินกับผักเป็นผักสดเลยก็ได้นะครับ นี้ใส่ลงไปนิดนึงให้มันสลดนิดนึงครับ
เกรียมๆแบบนี้
นะฮะเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเสิร์ฟใส่จานครับ
คนเดียวเลยใช่ไหม
นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ครับ วันนี้มีเครื่องเคียงเป็นนี่ครับหนังไก่ทอดที่ผมทำไว้นะครับกรุบกรอบครับ ก็ไปกินร่วมด้วยกินเคียงหรือวางไว้อย่างนี้ด้วยก็ได้ครับ แต่งจานนะครับ ง่ายๆครับ ก็จะเกรียมๆแบบนี้หน่อยนะครับ แห้งๆลองไปทำดูครับสำหรับเมนูง่ายๆครับก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ นี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
นำไปผัดใน